เราจะเตรียมของยังไง คืออ๋อคือวันเสาร์ไม่ไม่ใช่ <laughs> เออ แล้วทำไมไม่บอกว่าเงินเหรอ หนูเขาไลน์มาบอกใช่เขาไลน์มาถามหนู
เขาจะเอ่อตอนเขาก็ไม่ได้สนใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้พบกันกับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวสุขบ้านนาพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิไปซื้อ ของขวัญจกสลากพี่น้องมื้อนี้ อยู่ท็อปพี่น้อง สิขี่ลิฟต์ไปแล้วบัดนี้ อ่ะพี่น้องไปไปรับชมพี่น้องฝากกดไลค์กดไลค์ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ทางไหนทางนี้ ลิฟต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสิมีคลิปใหม่ๆให้ลง ต่อไปพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องครับมาหอนท็อปพี่น้อง อยู่ชั้นล่างใต้ดินพี่น้อง บีสอง
วันนี้พ่อมาลา
อ้าว
ไม่เอาเหรอเอาหยุดเหรอ
มาซื้อของขวัญจับสลาก
ไม่ได้หยุด นี่ก็เป็นห้างอันนี้พี่น้อง อ้าว นี่ก็มาหอนพาพี่น้องมาซื้ออยู่ท็อปพี่น้อง เพราะว่า ซื้อยังดีพี่น้องคือบ่ออก ก็มาท็อป นุ่มนี่บ่เด็ก พยายามพี่น้อง เฮ้ย งบนี่เด้ เอานี่ก็ได้นี่
ไม่ซื้อ คือลดราคา
นี่ก็ได้นี่ตัวเอาตัวนี้
น้องก็ต้องเอานั่นเลย
เอาเบิดทุกคนนะ ไปแล้วไปไปได้เลย
เดี๋ยวแจ้งพี่ตุ๋มก่อน
มาพี่น้องวันนี้ก็ มีหมู่พี่น้องงบพี่น้อง งบผู้หนึ่งพี่น้องงบผู้หนึ่งอ่ะสามร้อยพี่น้องเพราะว่าไกลมากพี่น้องเนาะ เพื่อนเพื่อนยังไง เพื่อนยัง
ฮัลโหลพี่ตุ๋มพรุ่งนี้กินเลี้ยงใช่ไหม แล้วเขามีจับสลากอะไรไหม หรอ แล้ว
นี่ก็โทรหาเจ้านายพี่น้องถาม
อ่าแล้วไม่ได้
อันทำนี่พี่น้องว่าปืนจกสลากพี่น้องเนาะว่าซื้อของขวัญพี่น้อง
ไม่ ไม่ก็เลี้ยงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุดใช่ไหม หรือจะหยุดวันจันทร์ เราจะเตรียมของยังไง คืออ๋อคือวันเสาร์ไม่ไม่ใช่ <laughs> เออแล้วทำไมไม่บอกป้าเงินเหรอ หนูเขาไลน์มาบอกใช่เขาไลน์มาถามหนูว่าขายดีไหมหนูก็บอกว่าขายดีแล้วหนูก็ถามว่าวันเสาร์นี่กินเลี้ยงนะรู้ยังเขาบอกว่าไม่รู้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่า
เฮ้ยพี่น้องงบ
เหรอ
งบ
เขาเขาคงคิดว่าพี่ไม่ใช่ลูกน้องเขามั้งเขาเขาเลยไม่บอกเขาพูดอย่างเงี้ย
นี่อะไร
หนูก็บอกว่ามาเถอะ <laughs> เออเขาแกล้งนะดิ แสดงว่าเขาแซวหนูดิหนูไม่รู้นะ อืม ใช่ไหม
นี่เอาที่นี่
แกล้งหนูมั้งไม่งั้นอ่ะ
อร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้อง หลายอย่าง
เออเออ เออมะนาวคั้น
สามค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกบริการติดต่อทำการพิเศษหมายเลขสามขอบคุณค่ะ
อืม
พันกว่าก็มี
เพราะว่าไอ้ที่คั้นน่ะเราไว้ใส่พวกลาบด้วยไงพวกลาบแล้วก็ยำยำลาบยำแต่ถ้าเราไม่ทันเหมือนอืม ใช่ แล้วก็บีบเอาอย่างนี้เราบีบอะ
มีหลายอย่างพี่น้อง เช้านี้แท้
เออมะนาวบีบด้วยแล้วมะนาวช้อนด้วยมะนาวที่ไอเป็นลูก บีบอย่างเดียว
เขาได้บ่แสบป่ะนี่บ่แสบมันก็ว่า
ไม่เดี๋ยวนี้หนูใส่แค่เอ่อปกติใส่กระบวยหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวนี้หนูใส่กระบวยหนึ่งกับครึ่งแล้ว ใช่ ปลาร้า ปลาร้านะนะ มะนาวเบาลงแล้วไม่ได้เอาแบบไอ้นั่นแล้ว
สีแต่แสบพี่น้องนี่ สีเขียว สีนี่พี่น้องงบ
บีบเอาแล้ว
งบถึงสามร้อยพี่น้องสองร้อยเก้าสิบสามบาท
อ่า อืม อ่า
อีหลายชนิดพี่น้องนี่ก็แปดร้อยพี่น้อง แปดร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้อง
ใช่ บีบใหม่ค่ะ อันนั้นบางทีก็พรุ่งนี้หมดอย่างเงี้ยเราบีบวันนี้พรุ่งนี้หมด
หกร้อยกว่า โอ้ลดลงหลายพี่น้อง
แค่นี้นะคะ ค่ะค่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เอาตัวใด ตัวนี้บ่ กินมื้ออื่นบ่หาโมงตัวใดอะ แม่นบ่ หาโมงเย็น หาโมงแลง เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งได้นี่ กล่องหนึ่ง สี่สิบ เป็นกล่องก็มี อืม มีหลายพี่น้อง เจ้าจะได้เอา เจ้านี้แล้วมันถูกนี่ราคาพวกอันนี้แน่ เอาบ่ เอาเอาตัวนี้ก็ได้เนาะตัวนี้ก็ได้นี่ปกติสามร้อยแต่ว่าสามร้อยกว่า จะเอาตัวนี้ เนาะ ถือก็ ทะลุแอน ของขวัญพี่น้องของขวัญให้ภาษาตัวเองนะ นี่ภาษาตัวนี้ นี่ภาษาตัวนี้ น้องแท้น้องแท้น้องแท้ภาษาตัวได้ มาน้องกาสีเขียวนี่ ก็จะเอาตัวนี้ ปกติสามร้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทตัวบอล นั่น มาดูราคาพี่น้องมาดูราคาก็ได้มาเบิ่งพี่น้อง ซื้อของขวัญจกสลาดพี่น้อง สอบตัวได้ดีพี่น้องเพราะว่าเรื่อง ตึกชื่อของของของนั่นบ่ของปกอันนี้บ่
สวัสดีค่ะขอเชิญคุณพร้อมเพรียงติดต่อที่แคชเชียร์
แม่นบ่ ของปกกล่องนี่บ่
ไปซื้อเฮ็ดอีสัง
ค่ะ ขอเชิญคุณพร้อมเพรียงติดต่อที่แคชเชียร์
ซื้อปกกล่องด้วยซื้อไว้ได้บ่ อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ได้พี่น้องสามกล่องพี่น้องสามคน ได้มาครบพี่น้อง แต่มาเบิ่งของเล็กๆน้อยๆพี่น้องมีกาแฟนี่กาแฟเฮ้ย กาแฟก็มีนี่หากาแฟก็ได้ปะ นี่กาแฟ มีกาแฟละกาแฟก็ได้เนี่ยเอาเอาเอากาแฟก็ได้ ร้อยกว่าสองถุงกับสาม หายางกาแฟพี่น้องโอ้ครบพี่น้อง มีกาแฟลาวบ่มีพี่น้อง มีแต่ของไทยต่างประเทศพี่น้อง อ่ะพี่น้องวันนี้จะขอลาจากได้พี่น้องเด้อยังคลิปใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ในงานพี่น้อง ไปเจอกันในงานพี่น้องมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นตอนเย็นหาโมงพี่น้องเนาะหาโมงแลงพี่น้อง มื้อหาโมงแลงพี่น้องไปเจอกันพี่น้องเพราะว่าจะมีอยู่ในงานพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องก็จบคลิปพี่น้อง